เขียนข่าววิทยุต้องกระชับหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาใช้ในการจัดรายการพอจัดรายการปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้รายการข่าวแบบแต่ละข่าวก็สั้นกระชับแล้วก็มีเวลามีเสียงประกอบแทรกซึ่งเราติดมาจากการทำงานในกรุงเทพที่จะต้องมีการแข่งขันกับ ผู้สื่อข่าวจากคลื่นอื่นด้วยจากสำนักข่าวอื่นด้วยก็ทำให้เราแบบต้องไวต้องเร็วต้องชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดมาจนมาทำที่นี่เราก็ติดการทำงานในรูปแบบว่าเราจะต้องหาข่าวต้องหาความสดความไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาใช้แล้วก็พอมาทำที่นี่ก็ปรากฏว่า ก็มีผู้ฟังมีอะไรที่ให้การตอบรับที่ดีแล้วก็เราก็เลยอยู่ได้นานมาจนถึงปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าพี่เองไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักข่าวมาก่อนหรือว่าทำงานด้านสื่อมาก่อนแต่พอมาทำแล้วมันชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพของเราที่จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะทำหน้าที่นี้ต่อไปก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่าการเรียนวิชาหรือว่าการใช้ในห้องเรียนเนี่ยมันเอามาสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันเรื่องของทฤษฎีอะไรต่างๆถึงบางทีเราตอนเรียนเราอาจจะเบื่อๆหรือว่าเอ๊ะจะเอามาใช้ได้จริงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเอามาใช้ได้แล้วก็อยากจะให้น้องๆได้ ฝึกฝนมุ่งมั่นถ้าเราอยากจะเดินทางมาทางสายสื่อมวลชนอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ ลองเข้ามาทำดูก่อนชอบไม่ชอบก็ลองดูอาจจะชอบก็ได้แล้วก็อาจจะทำได้ดีมากขึ้นก็ได้ค่ะ